สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมารดบำรุงต้นคะน้านะคะ ก็เป็นต้นกล้าคะน้าที่ได้เพาะไว้แล้วก็ได้ทำการย้ายปลูกนะคะ ก็คือเพาะอยู่ในแปลงนี้แหละค่ะ แล้วต่ายก็ปลูกอยู่ในแปลงนี้แหละค่ะ แปลงเดิมนี่แหละนะ แล้วก็มาแบ่งช่องไฟแต่ละต้นให้มีระยะห่างนะคะ ไม่ให้เบียดกันเหมือนตอนที่เราหว่านเมล็ดนะ ต้นเขาจะได้เจริญเติบโตนะคะ แข็งแรงแล้วก็เราก็จะได้เด็ดใบไปกินเนาะ ทีนี้ค่ะวันนี้ต่ายจะชวนทุกคนมาราดรดต้นผักคะน้านะคะ คะน้าเป็นผักกินใบนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องบำรุงคือใบของเขาค่ะ จะต้องใบใหญ่เจริญเติบโตแตกใบออกมานะคะ ใบมีความกรอบรสชาติดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่มีหนอนไม่มีแมลงมาเจาะนะ เราจะบำรุงอย่างไรเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนต่ายได้เตรียมน้ำลงในบัวรดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ และสิ่งที่ต่ายจะนำมาราดรดต้นคะน้าในวันนี้ก็มี2อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะ นี่ ฮอร์โมนนมสดค่ะทุกคนขวดนี้สีขาวๆแบบนี้นะคะ คือฮอร์โมนนมสดนะคะ เดี๋ยวต่ายขอเขย่าแล้วก็เปิดฝานะ ค่อยๆเปิดนะทุกคนไม่อย่างนั้นอาจจะพุ่งได้นะคะ นี่ต่ายค่อยๆหมุนอยู่นะ นี่ได้ยินเสียงแก๊สไหมคะทุกคน นะคะเปิดไว้เลยแล้วกันเขย่าแล้วนะคะฮอร์โมนนมสดนะคะ คุณสมบัติของเขาจะช่วยทำให้ใบของต้นคะน้ามีรสชาติดี หวานกรอบแข็งแรงนะคะฮอร์โมนนมสดยังช่วยบำรุงดินด้วย เมื่อเราผสมน้ำราดรดลงไปดินก็จะดีอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะ นี่ใส่ไปเลยกะเอาค่ะทุกคน ตัวต่อมาค่ะก็คือ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำง่ายแล้วก็ประหยัดต้นทุนได้เยอะจริงๆค่ะ ตัวนี้แต่ทำไว้เยอะมากนะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ก็เพียงแค่ใช้น้ำซาวข้าวที่เราเหลือๆจากการหุงข้าวในแต่ละมื้อในแต่ละวันนะคะ แล้วก็มาใส่รวมกันกับน้ำตาล แล้วก็หมักอยู่ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้ หรือว่าหมักอยู่ในขวดน้ำเปล่าก็ได้นะคะเขย่าแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยก็ จะพุ่งเหมือนกันนะคะ ก็ต้องค่อยๆค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิด นี่ เสียวอยู่เหมือนกันนะคะ เอาล่ะ โอ้โห นี่ แก๊สวิ่งเห็นไหมคะตรงนี้อ่ะเอานิ้วออก เนี่ย <laughs> แก๊สวิ่งเยอะเลยค่ะ ตัวนี้นะคะช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงดินด้วยนะ เป็นการเพิ่มปุ๋ยเพิ่มธาตุอาหารให้กับผักคะน้าของเราค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้พืชผักของเรามีใบเขียวน่ารับประทานด้วยค่ะ นี่ค่ะคือประโยชน์แล้วก็คุณสมบัติต่างๆนะคะ ของฮอร์โมนนมสดแล้วก็จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ หลังจากนั้นเราคนน้ำให้เข้ากันแล้วก็ราดรดเลย นี่เป็นยังไงคะง่ายไหมคะอันนี้ก็คือการรดด้วยตัวฮอร์โมนต่างๆนะคะต่ายจะไม่ได้ใช้เยอะนะแต่ต่ายก็จะใช้ความสม่ำเสมอนะคะก็คือเราจะราดรดด้วยจุลินทรีย์ต่างๆแบบนี้หลายครั้งใน1สัปดาห์ก็จะใช้ประมาณ2ครั้งนะคะถ้าวันนี้ต่ายรดด้วยฮอร์โมนนมสดแล้วนะคะอีก3วันข้างหน้าก็จะเป็นการรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีก3วันข้างหน้ารดด้วย EM ประมาณนี้นะก็จะวนเวียนกันไปไม่ให้พืชเราได้รับธาตุอาหารแบบเดิมๆซ้ำซากจำเจนะคะเราก็จะเปลี่ยนธาตุอาหารให้เขาบ่อยๆด้วยนั่นเองค่ะทุกคนเอาละค่ะลองทำตามกันดูนะคะใครมีคำถามสงสัยก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ